เฮ้
ซันเดย์ยูฟ่าบุญเชียครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายโคโต้งมวยไทย
อยู่ที่
ขอนแก่นครับ
ก็อยู่อยู่ที่นู่นเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่บ้างซ้อมมาอยู่ที่นั่น
ก็มีขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยครับ
อ๋อก็คือน้องๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้เข้ายี่สิบหกแล้ว
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
อ่า ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครับบูเข่า
วันนี้เรามาเจอกับโชคดีเคยต่อยกันยัง
ครับ ไม่เคย
นี่คือครั้งแรกเลย
ครับ
และเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์
อ่าหมัดเตะขาเตะ รุนแรงครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีสิครับ
อ่าก็คือต่อยตามสไตล์แล้วก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขเอา
ใช่ ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยที่ไหนมา
ต่อยที่นี่นะครับ
ที่เราเอที่สถานการณ์นี้เนาะวันนั้นต่อยกับ
ครับ ยอดดอยครับ
เป็นไงบ้าง
เสมอ
เสมอมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่ก็คือเวทนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้านี้มาเช้าหนักเป็นไงเกินหรือขาด
เกินเกินอยู่ปอนด์จุดสอง
หนึ่งจุดสองก็คือเหมือนมาวิ่งเอาตอนเช้านะ
ใช่
ยืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอชนะกับค่าย
ครับ
ไฟนี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
เอ่อสี่โลนะครับ
สี่โลได้เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละประมาณ
ครับ
หลักร้อยบวกยัง
ใช่ครับ
เราคนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เราชัยชนะปิ๊กบ้านได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ โชคดีไปไหนวะ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมโชคดีแม็กจันดีครับ
วันนี้เจอใครเจอซันเดย์เหรอในในประวัติที่ผ่านมาเคยชกกับเขาไหม
เจอซันเดย์ครับ ไม่เคยครับ
วันนี้เราร้อยเท่าไหร่อะ
ร้อยสิบสี่ครับ
รอบที่แล้วร้อยสิบห้า
ครับผม
มัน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 โหลดไปไม่รู้ว่ายังไง
พอดีเลยครับ
ได้นะไม่ต้อง
พอดีครับ
คุมมากี่โลในร้อยสิบสี่นี่
สี่โลครับ
กี่โลรอบนี้กลับมาซ้อมอยู่ที่สอดไม้แล้วนะกี่ไฟต์แล้วสอดไม้เนี่ย
ครับ ไฟนี้ไฟที่สองแล้วครับ
ไฟต์ที่สองใช่ไหม
ครับ
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็สองอาทิตย์พอดีครับ
สองอาทิตย์วันนี้เรานี่เราเจอกับเอ่อซันเดย์นี่ก็ มวยเขาเห็นไหมเขาเป็นมีอะไรแบบ
เขาก็มวยเข่าแข็งแรงครับเดินแข็งแรง
เขา ลูกขยม นะ ลูกอึดนี่มีแน่นอน
ครับผม
ของเรานี่เอาเพศไงเตะขา ต่อยหมัดอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
เมื่อเช้าถ่ายรูปเป็นไง
ฝีมือก็ได้
ใครใหญ่กว่า
เขาน่าจะใหญ่กว่าครับ
เขาใหญ่กว่านะ เราก็วันนี้เจอใหญ่อีกแล้วนะเอาลูกสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่
ห้าสิบหก
ปีนี้อายุ
ครึ่งครับ ปีนี้ จะ ปีนี้ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้านะผลงานสามไฟต์เป็นไงบอกทางไม่ชื่นใจนะ
ก็ชนะทูมอโร่
ครับ
ชนะน็อกทูมอโร่แล้วก็มาแพ้คะแนนหนุ่มสุรินทร์แล้วก็ชนะ
อืม
ชนะคะแนนทศกัณฐ์ครับ
ก็คือชนะสองแพ้หนึ่งนะเฮ้ย
ครับผม
ประมาณนี้ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าแต่ส่วนมากจะร้อยสิบห้ามั้ง
ครับผม ใช่ครับ
แต่วันนี้ในรอบกี่ปีในชกร้อยสิบสี่หรือว่าเคยชกแล้ว
เคยชกแล้วครับ
เคยชกแล้วไม่มีปัญหานะรูปร่างเนื้อตัวปึ๊กวันนี้อ่ะ
ที่ชกร้อยสิบห้านี่ขี้เกียจทำน้ำหนักเฉยครับ
ขี้เกียจทำน้ำหนักอ่ะคว้าแฟนคลับคนจังหวัด
คนจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากเชียร์กันหน่อยวันนี้
ก็ฝากติดตามโชคดีแม็กจันดีด้วยครับ วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากโชคดีครับผม
ครับ